ย้อนกลับไปบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมา ฟุตบอลลีกออสเตรียมีโมเมนต์น่าสนใจเกิดขึ้น ในเกมระหว่าง TSV Hartberg อันดับ 8 บุกไปเยือนทีมอันดับ 7 อย่าง Wolfsberger ถึงถิ่นลาวันเดลอารีนาครับ แมตช์วันนั้น TSV Hartberg ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยการเอาชนะเจ้าบ้านขาดลอย 3-0 ตัดภาพไปบนสแตนด์ด้วยความที่เป็นลีกเล็กๆ โปรแกรมไม่ได้สละสำคัญโคจรมาเจอกัน แฟนบอลที่เข้าไปให้กำลังใจนักเตะรวมทั้ง 2 ทีมก็ประมาณ 3,000 กว่าคนเท่านั้น ยิ่งฝั่ง TSV Hartberg นี่ยิ่งนับหัวได้ คือส่วนใหญ่บรรดาแฟนบอลที่สละเวลาเดินทางมาเชียร์ทีมรักเกมเยือน นี่ไม่ FC เดนตายก็การันตีได้ว่าคลั่งไคล้ทีมเข้าเส้น อย่างไรก็ตามปริมาณไม่สำคัญเท่าคุณภาพครับสำหรับแฟน TSV Hartberg อาจจะมาน้อยแต่บอกเลยพวกเขาตั้งใจมาเชียร์ทีม 100%บางช็อตตะโกนแหกปากปลุกเร้านักเตะ บางจังหวะกระโดดโลดเต้นสะบัดธงกันสุดแรงเกิด คือแฟนบอลกลุ่มนี้เชียร์กันโคตรได้ใจสุดๆ เอาล่ะท่ามกลางบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมของ TSV Hartberg ทันใดนั้นกล้องถ่ายทอดสดตัวหนึ่งจับภาพไปบริเวณหน้าสแตนฝั่งทีมเยือน โมเมนต์ที่เกิดขึ้นคือบริจิตแอนเนลประธานสโมสรฮาร์ดเบิร์กที่มาให้กำลังใจทีมเกมนี้ด้วย เดินไปหาแฟนบอลก่อนจะเรียกคนนำเชียร์ลงมารับเงิน 300 ยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 11,400 บาท ฝั่งกองเชียร์ฮาร์ดเบิร์กที่ลงมารับเงินนี่ถึงกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ หลายคนอาจสงสัยทำไมจู่ๆท่านประธานถึงได้เอาเงินไปให้แฟนบอลแบบนั้นล่ะ หลังจบเกมคำถามก็ได้รับคำตอบ เมื่อแอนเนลออกมาอธิบายเรื่องทั้งหมดว่านี่คือสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ฉันสามารถทำได้ พวกเขาเดินทางมาเชียร์ทีมท่ามกลางสภาพอากาศร้อนจัด บนอัฒจันทร์ก็แดดส่องตลอดทั้งเกม แต่ถึงอย่างนั้นแฟนบอลเหล่านี้ก็ยังตามมาให้กำลังใจ support ทีมเป็นอย่างดีนะ อย่างน้อยที่สุดให้ฉันได้เลี้ยงเครื่องดื่มเพื่อเป็นการตอบแทนพวกเขาบ้าง ใช่ครับ ในเมื่อเชียร์กันโคตรได้ใจ งานนี้ท่านประธานก็เลี้ยงเบียร์ตกรางวัลซะเลย ประเด็นคือแม้จะเลี้ยงเครื่องดื่มแฟนบอลไม่กี่คน แต่แอนเน่ากลับให้เงินไปเป็นหมื่นนี่เรียกว่าใจป้ำสุดๆ มีเพียงท่านประธานของเรานี่แหละที่ทำเรื่องแบบนั้นบริจิตน่าทึ่งเธอเป็นกันเองมากๆ หวังว่าเธอจะอยู่กับทีมเราไปอีกนานๆนะ เหล่านี้คือ feedback ที่แฟนบอลแสดงความเห็นต่อประธานสโมสรของพวกเขาสำหรับบริจิตแอนเนลนอกจากโมเมนต์เลี้ยงเบียร์กองเชียร์จะได้ใจแฟนๆฮาร์ดเบิร์กแล้ว อีกมุมอีกด้านหากลงลึกไปถึงการบริหารทีม เธอยังทำได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันด้วย เพราะนับตั้งแต่เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรในปี 2017 TSV Hartberg ยุคแอนเนลก็พัฒนาแบบก้าวกระโดดครับ จากการเลื่อนชั้นจากดิวิชั่น 3 ขึ้นลีกสูงสุดภายในเวลาเพียง 2 ฤดูกาล ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเป็นทีมวนเวียนลีกล่างมาโดยตลอด อะคาเดมี่เยาวชนถูกวางระบบเป็นจริงเป็นจัง ปี 2020 ผ่านเข้าไปเล่นรอบคัดเลือกยูโรป้าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ปัจจุบันขึ้นมาโลดเล่นบนบุนเดสลีกาออสเตรีย 6 ปีเต็ม โดยที่ไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้น แถมทีมยังฟอร์มดีต่อเนื่อง จบท็อป 4 4 จาก 5 ฤดูกาลบนลีกสูงสุด โอเค อาจจะยังไม่มีถ้วยแชมป์ความสำเร็จ หากแต่ TSV Hartberg ภายใต้การบริหารของบิจิตแอนนอลก็ดูมาถูกทางและแฟนบอลก็แฮปปี้กับทีมมากๆแล้ว ถึงตรงนี้สำหรับ TSV Hartberg แม้จะเป็นทีม no name เล่นอยู่ในลีกเล็กๆ หากแต่เรื่องราวระหว่างแฟนบอลกับประธานสโมสร ก็ถือเป็นอีกโมเมนต์น่ารัก feel good ไม่น้อยทีเดียวครับ อีกอย่างในวงการลูกหนัง ถ้าจะมีท่านประธานคนไหนเป็นที่รัก เข้าไปอยู่ในหัวใจแฟนบอลได้เต็มร้อยบริจิตแอนเนลคือหนึ่งในคนคนนั้น